สวัสดีครับ ผมนายบุญโตดอกสนครับ
พรกัญญาเวทบุญค่ะ อ๋อ รู้จักค่ะ อยากได้ค่ะ
รู้จักสิครับ เป็นนโยบายที่ดีของพรรคเพื่อไทยครับ อยากได้ครับผม
ก็เอามาใช้จ่ายในครอบครัวที่เราต้องใช้ประจำวันทุกวันเลย
นำมาซื้อของลงทุนครับ ดีครับ ดีมากเลยครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะ ไปต่อยอดภาษีมูลค่าเพิ่ม
ก็รู้สึกดีใจแหละค่ะ ที่รัฐบาลช่วยอะค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ
กฤษฎีกาผ่านแล้วล่ะครับ ดีใจครับผม
ขอบคุณนายกค่ะ ที่ช่วยเหลือประชาชนที่ยากจนที่จะได้เงินส่วนนี้มาช่วยเหลือทุกๆคนที่รออยู่นะคะ
ขอให้นายกเศรษฐาทวีสินทำโครงการนี้ให้สำเร็จครับผม ดีใจมากครับที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยทำนโยบายต่างๆที่มีประสิทธิภาพให้กับประชาชนพรรคเพื่อไทยครับ
ก็ฝากขอบคุณนายกเศรษฐาค่ะ ที่ช่วยเหลือประชาชนดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ
ดิจิทัลวอลเล็ตเยี่ยม